ณภัทรนันทนรัตน์เมธาค่ะ รายการที่จะทำให้ทุกคนสนุกไปกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการที่เราเนี่ยจะเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะในต่างประเทศกันค่ะ ประเทศเปิดแล้วนะคะ หลายๆประเทศก็เปิดแล้วเหมือนกันนะคะ คุณผู้ฟังมีประเทศในใจที่อยากจะไปกลับไปเที่ยวแล้วหรือยังคะ จริงๆหนึ่งในประเทศที่ครูเองก็อยากไปมากๆเลยนะคะ ก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ เพราะว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอย่างแรกเลยก็ต้องอาหารเนาะ <laughs> เราเป็นคนชอบรับประทานอาหารญี่ปุ่น แล้วก็คิดว่าถ้าสักครั้งได้ไปญี่ปุ่นก็น่าจะดีเหมือนกันนะคะอยากจะไปลองแบบ original เนาะว่าอาหารญี่ปุ่นแบบแท้ๆของแท้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ที่สำคัญเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ครูเองสนใจอยากที่จะลองไปประเทศญี่ปุ่นดูนะคะ ก็อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจของเขาเนี่ยก็คือขนส่งสาธารณะของเขานั่นเองค่ะ เพราะว่ามีทั้งนะคะ รถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินใดๆนะคะ รวมไปถึงรถบัสหรืออะไรใดๆหลายๆอย่าง ขนส่งสาธารณะในญี่ปุ่นเนี่ยเรียกได้ว่าครอบคลุมมากเลยทีเดียว ก็เลยเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ถ้าไปนะคะ ก็นอกจากอาหารแล้วก็คืออยากจะลองไปขึ้นเนาะขนส่งสาธารณะของเขาดูว่ามันจะยากมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ กับการที่จะใช้ภาษาอังกฤษยังไงกับการที่จะเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะในต่างประเทศค่ะ เรามาเริ่มต้นที่คำศัพท์กันก่อนเลยนะคะ เช่นเคยค่ะ คำศัพท์คำแรกในวันนี้นะคะ ก็คือคำว่า departure departure แปลว่าขาออกนะคะ arrival arrival แปลว่าขาเข้าค่ะ ทั้งสองคำนี้นะคะ เราก็มักจะเห็นกันได้บ่อยๆเนาะ เวลาที่เราเดินทางด้วยเครื่องบินนั่นเองนะคะ ก็ถ้าเราจะเดินทางออกไปนะคะ ต่างประเทศเราก็จะต้องมองหาป้าย departure นะคะ หรือว่าเข้าออก แต่ว่าถ้าเราเดินทางกลับเข้ามาก็จะต้องมองหาป้ายที่เขียนว่า arrival นั่นเอง หรือว่าเดินทางไปถึงประเทศเขาแล้วก็จะต้องมองหาป้าย arrival เหมือนกันนะคะ หมายถึงขาเข้าหรือตรงๆก็คือเมื่อเราเดินทางมาถึงแล้วนั่นเองนะคะ คำถัดมาค่ะ คือคำว่า information officer information officer หมายถึงเจ้าหน้าที่ผู้ให้ข้อมูลสำหรับการติดต่อสอบถามนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ คือคำว่า public transport public transport หมายถึงการขนส่งสาธารณะนั่นเองค่ะ ferry ferry หมายถึงเรือข้ามฟากนะคะ หรืออาจจะหมายถึงเรือใหญ่ๆนะคะ ที่เราใช้เดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะคะ จะไม่ไกลมากจากเกาะหนึ่งไปอีกเกาะหนึ่งนั่นเอง tram Tram หรือว่ารถรางนั่นเองค่ะ Hovercraft Hovercraft อันนี้นะคะเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะก็คุณผู้ฟังอาจจะได้เคยได้ยินในชื่อของ ACV นะคะ ACV เนี่ยนะคะเป็นยานพาหนะชนิดหนึ่งไม่แน่ใจว่าจะเรียกเป็นอะไรดีแต่สามารถที่จะเดินทางได้ทั้งบนบกในน้ำนะคะลุยโคลนน้ำแข็งได้ทุก surface เลยนะคะก็คือได้ทุกพื้นผิว hovercraft เนี่ยบางครั้งเรามักจะได้เจอในสถานที่ท่องเที่ยวนะคะส่วนใหญ่หลายๆที่ยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีในบางประเทศค่ะอย่างสมมุติเราจะไปเที่ยวชมป่าชายเลนสมมุตินะคะก็อาจจะเห็นกึ่งๆทั้งรถทั้งเรือนะคะแบบ hovercraft ก็ได้นะคะก็คือจะเป็นเหมือน paddle เรือใหญ่ๆนะคะแล้วก็มีเครื่องใหญ่ๆที่เป็นใบพัดอยู่ข้างหลังนะคะสามารถที่จะเดินทางได้ในทุกพื้นผิวในบ้านเราอาจจะเห็นได้ไม่ค่อยเยอะนะคะแต่ว่าในต่างประเทศบางที่เนี่ยก็จะเห็นได้ตามหลายๆพื้นที่โดยเฉพาะการท่องเที่ยวที่อาจจะเป็นบนบกบ้างในน้ำบ้างอันนี้ก็จะพอได้เห็นกันบ้างนะคะถัดมาค่ะก็คือ train or bus timetable train or bus timetable อันนี้ครูขออนุญาตควบเลยนะคะก็เป็นทั้ง train ก็คือรถไฟ bus ก็คือรถโดยสารประจำทางนะคะ timetable ก็คือตารางเวลารวมกันก็คือเป็นตารางเดินรถนั่นเองค่ะว่ารถแต่ละเที่ยวเนี่ยเขาเดินทางเวลาไหนบ้างนะคะโดยเฉพาะการเดินทางในต่างประเทศเนี่ยถ้าเป็นการเดินทางด้วยรถประจำทางส่วนใหญ่แล้วเวลาจะค่อนข้างเป๊ะนะคะสมมติว่าเราจะไปรอรถที่ป้ายรถเมล์เนี่ยบางครั้งเราอาจจะต้องรอเป็นชั่วโมงแต่ทำไมรถไม่มาสักทีนั่นสาเหตุเป็นเพราะว่ารถเขาออกเดินทางตามเวลาเท่านั้นก่อนที่เราจะไปยืนรอที่ป้ายรถเมล์เนี่ยค่ะก็อาจจะต้องเช็คตารางเวลาของรถหรือว่า bus timetable นะคะไปก่อนว่าเขาจะมาจอดที่ป้ายเนี่ยเป็นเวลาเท่าไหร่เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลายืนรอนานๆเพราะว่าส่วนใหญ่รถบัสในต่างประเทศก็จะมาค่อนข้างที่จะตรงเวลาเหมือนกันค่ะ ต่อมาค่ะคือคำว่า ticket machine ticket machine หมายถึงเครื่องจำหน่ายตั๋ว late night train services late night train services หมายถึงการให้บริการรถไฟรอบดึกค่ะ ticket prices ticket prices หมายถึงราคาตั๋วนั่นเองค่ะ subway subway แปลว่ารถไฟใต้ดินนะคะแต่ว่า subway นะคะเป็นวิธีเรียกแบบภาษาอังกฤษแบบคนอเมริกันนั่นเองค่ะ Tube tube คำนี้นะคะก็หมายถึงรถไฟใต้ดินเหมือนกัน แต่เป็นวิธีการเรียกในภาษาอังกฤษแบบ British หรือแบบคนอังกฤษนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะคือคำว่า coin coin แปลว่าเหรียญนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งคำนะคะคำสุดท้ายคือคำว่า notes notes แปลว่าธนบัตรนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรา move on กันมาที่ structure หรือว่า grammar ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก่อนเลยค่ะสำหรับภาษาอังกฤษนะคะหรือ structure ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ จะเป็นวิธีการใช้เพื่อ getting information ก็คือเพื่อติดต่อสอบถามและขอข้อมูลนั่นเองนะคะ อย่างที่เราเกริ่นกันไปในข้างต้นนะคะ การเดินทางขนส่งสาธารณะในต่างประเทศเนี่ยบางครั้งนะคะก็มีความ complicated นะคะหรือว่าสับสนซับซ้อนได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าในบางประเทศเนี่ยขนส่งสาธารณะเนี่ยเขาครอบคลุมจริง แต่ว่าบางที่เนี่ยอาจจะไม่ได้มี instruction หรือว่าภาษาที่เราสามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นการ getting information หรือว่าการติดต่อสอบถามขอข้อมูลเนี่ยนะคะ ในการที่เราจะเดินทางโดยเฉพาะเวลาที่เราอยู่ในต่างประเทศเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญทีเดียวค่ะคุณผู้ฟังสำหรับวันนี้นะคะ ตัวช่วยที่เราจะใช้ใน structure วันนี้ค่ะ จะเป็นการใช้ modal verb ที่ชื่อว่า should should นะคะ เป็น modal verb ประเภทหนึ่งค่ะ มีความหมายว่าควร น่าจะ หรือควรจะมีความหมายในเชิงการแนะนำด้วยนะคะ เช่น ควรจะทำอย่างนั้นอย่างนี้นะ หรือเธอน่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้นะ เป็นต้นค่ะ ในขณะเดียวกันหากเราเป็นผู้ถามนะคะ ก็อาจจะใช้ should เพื่อขอคำแนะนำหรือว่าข้อมูลที่เราไม่แน่ใจว่าเราควรจะทำอย่างไร หรือว่าไม่ควรจะทำอะไรได้ด้วยนะคะสำหรับ structure ในรูปแบบหลักก่อนเลยนะคะ ในประโยคบอกเล่าใช่ไหมคะ structure ของการใช้ modal verb should นะคะ ก็คือ subject บวกด้วย should บวกด้วย bare infinitive นะคะ ก็คือ verb infinitive นั่นเอง แล้วจึงตามด้วยส่วนต่ออื่นๆของประโยคค่ะสำหรับการสร้างประโยคคำถามโดยการใช้ modal verb should เนี่ยนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เราสามารถทำได้ 2 แบบด้วยกันนะคะ ก็คือแบบแรกค่ะ ก็คือขึ้นต้นประโยคด้วย should ตามด้วย sentence ก็คือตามด้วยรูปประโยคทั้งหมดได้เลย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ Should I take the ferry to the venue?
Should I take the ferry to the venue? ก็คือเป็นคำถามว่าฉันเนี่ยควรที่จะนั่งเรือข้ามฟากไปที่งานไหมสมมุติงานจะต้องอยู่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำฉันเนี่ยควรที่จะนั่งเฟอร์รี่ไปไหมอาจจะไวกว่าอาจจะไม่ต้องนั่งรถติดไม่ต้องอ้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นต้นก็เป็นการถามเพื่อขอคำแนะนำให้กับตัวเองนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือตรงตัวเลย should ตามด้วย sentence นะคะก็คือ should แล้วก็ต่อด้วย I แล้วก็ส่วนต่อของ sentence ได้เลย แบบที่ 2 ค่ะ เราสามารถที่จะใช้ WH questions นะคะ หรือว่า question word ตามด้วย modal verb ในที่นี้ของเราก็คือ should แล้วก็ตามด้วย sentence ก็คือส่วนต่อของประโยคที่เหลือนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น How should I go to the hotel from the airport? How should I go to the hotel from the airport? ฉันเนี่ยควรที่จะไปโรงแรมอย่างไรดีนะคะ จากสนามบินเนี่ยควรที่จะไปโรงแรมยังไงดี ก็คือใช้ how ซึ่งเป็น WH question ถาม เอา how ขึ้นต้นก่อน แล้วก็ตามด้วย should ได้เลย แล้วก็ส่วนต่อของประโยคนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างในการใช้ WH question นะคะ ก็คือ What should I do next? What should I do next? เป็นประโยคสั้นๆ แต่ว่าได้ใจความนะคะ ก็คือจากตรงนี้แล้วฉันควรจะทำยังไงต่อเป็นคำถามที่ว่า เอ๊ะ อาจจะสมมติเรากำลังถามวิธีการซื้อตั๋วในเครื่องขายตั๋ว หลังจากซื้อแล้วไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไงต่อนะคะ ก็อาจจะใช้ประโยคนี้ถามเจ้าหน้าที่หรือว่าคนแถวนั้นที่อยู่ข้างๆก็ได้ว่า What should I do next? หลังจากกดซื้อตั๋วแล้วจะต้องทำจ่ายหรือทำอะไรยังไงต่อนั่นเองนะคะเอาละค่ะ นอกจากการใช้ should ในการถามคำถามเพื่อขอคำแนะนำนะคะ ขอ information ว่าเราจะต้องทำยังไง ต้องไปตรงไหนดี ต้องขึ้นเรือขึ้นรถอะไรยังไงนะคะ เราก็ยังสามารถใช้ประโยคเหล่านี้ได้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น How can I tell how much money I need to put in the machine? How can I tell how much money I need to put in the machine? ประโยคนี้ค่ะก็คือสมมุติเรากำลังซื้อตั๋วนะคะที่เครื่องขายตั๋ว เราก็อาจจะถามเขาว่า How can I tell คือฉันจะรู้ได้ยังไงหรือจะบอกได้ยังไงว่าฉันเนี่ยต้องการเงินเท่าไหร่ในการที่จะใส่เข้าไปในตู้นะคะ ก็น่าจะคล้ายๆกับเวลาที่อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ชาวต่างชาติถามเราเวลาขึ้นรถ BTS นะคะ เหมือนกันว่าจะรู้ได้ยังไงว่าจะไปสถานีพญาไทเนี่ยกี่บาทนะคะ เป็นต้นนั่นเองก็สามารถที่จะถามเจ้าหน้าที่ด้วยคำถามนี้ก็ได้หรือว่ากลับกันเนาะถ้ามีชาวต่างชาติมาถามเราที่ BTS หรือว่า MRT หรือขนส่งอื่นๆใดๆก็สามารถที่จะเข้าใจคำถามแล้วก็ช่วยเหลือกันได้นะคะว่าจะต้องทำยังไงต่อนะคะ อีกหนึ่งประโยคค่ะ How will I know which notes I can use? How will I know which notes I can use? คำถามข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ถามว่าฉันจะรู้ได้ยังไงว่าแบงค์อันไหนเนี่ยที่ฉันสามารถที่จะใช้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทุกประเทศเหมือนกันเนาะ เวลาที่เราซื้อตั๋วจากเครื่องใช่ไหมคะ อย่างในบ้านเราเองนะคะ บางเครื่องก็อาจจะไม่ได้รองรับแบงค์20แบงค์50 แบงค์100หรือว่าแบงค์พันก็อาจจะต้องอ่านคู่มือดีๆ หรือติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ด้วยคำถามนี้นะคะว่า How will I know which notes I can use? จะรู้ได้ไงว่าใส่แบงค์อะไรได้บ้างนั่นเองนะคะ และประโยคสุดท้ายค่ะ คล้ายๆกับ what should I do next นะคะ ก็คือ then what do I do? Then what do I do? นะคะ เหมือนเปิดประโยคมาว่า then ก็คือหลังจากนี้แล้วทำยังไงต่อนั่นเองนะคะ ก็คือสมมุติจะไปซื้อตั๋วได้ตั๋วมาแล้วต้องไปไหนต่อ ก็ถามคำถามนี้ใช้ประโยคนี้ถามได้เหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะเรามาดู expression and sentences that you can say or you might hear เรามาดูตัวอย่างประโยคหรือสำนวนนะคะ ที่คุณผู้ฟังสามารถที่จะนำไปใช้ได้หรือบางครั้งอาจจะได้ยินประโยคนี้กลับมาเหมือนกัน จะได้รู้ว่าเอ๊ะ ได้ยินแบบนี้ทำยังไงต่อ หรือว่าพูดอย่างนี้แล้วทำยังไงต่อ หรือถามไปแบบนี้ แล้วเขาจะตอบกลับมายังไงต่อนะคะ ลองไปใช้กันดูได้ค่ะ ประโยคแรกเลยนะคะ How can I tell if อันนี้สำคัญมาก จะสังเกตว่าเมื่อกี้นี้เราได้ยินไปแล้วนะคะ จากตัวอย่างประโยคนึงว่า how can I tell นะคะ ว่าจะต้องซื้อตั๋วยังไงใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้ว how can I tell if นะคะ เป็นรูปประโยคที่เราสามารถใช้ได้กับทุกอย่างเลย ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องของการซื้อตั๋วอย่างเดียวนะคะ อาจจะใช้ถามอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น How can I tell if the bus will come on time? ฉันจะรู้ได้ไงหรือว่าฉันจะแบบบอกได้ยังไงว่ารถบัสเนี่ยเขาจะมาถึงตรงตามเวลาหรือเปล่านะคะ ก็ how can I tell if ตามด้วยรูปประโยคคำถามที่รูปประโยคปกตินะคะ ก็จะกลายเป็นประโยคคำถามที่สิ่งที่เราต้องการจะรู้คำตอบนั่นเองนะคะ ก็ใส่ในส่วนต่อหลัง if ไปได้เลยค่ะ ถัดมาค่ะ What should I do then or next or after that? อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประโยคหากินที่สำคัญนะคะ What should I do ตามด้วยนะคะคำว่า then คำว่า next หรือว่า after that มีความหมายเหมือนกันนะคะ เลือกใช้แค่หนึ่งคำ จะหมายถึงว่าแล้วฉันจะต้องทำยังไงต่อนะคะ ยกตัวอย่างเช่น What should I do then? หรือว่าจะเป็น What should I do next? หรือว่าจะเป็น What should I do after that? ก็เราใช้ถามเวลาที่สมมติเราได้ information หนึ่งมาแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไงต่อ ก็สามารถถามด้วยประโยคนี้ได้เช่นกันค่ะ อีกหนึ่งประโยคค่ะ Can I get this discount pass from normal ticket machines or from special ticket machines? ฉันสามารถที่จะ ได้รับตั๋วส่วนลดเนี่ยนะคะ จากตั๋วปกติเนี่ยได้จากตัวเครื่องหรือว่าได้จากตัว Special Machine ก็คืออาจจะเป็นเครื่องพิเศษโดยเฉพาะเจาะจงนะคะ ก็คือตู้ธรรมดาหรือว่าจะต้องไปตู้พิเศษนั่นเองนะคะคำถามก็คือ Can I get discount pass from normal ticket machines or from special ticket machines? ในบางประเทศค่ะ ก็อาจจะมีบางตั๋วที่มันถูกกว่าตั๋วปกติเนาะเช่น ตั๋วรายเที่ยว one day pass ใดๆนะคะคำถามของเขาก็คืออยากจะทราบว่าไอ้ตั๋วที่มันเป็นส่วนลดเหล่านี้สามารถที่จะเอามาได้จากเครื่องปกติ หรือว่าจะต้องไปเครื่องที่แบบว่าเครื่องเฉพาะอีกเครื่องหนึ่งที่เป็นเฉพาะตั๋วลดราคาเลยหรือเปล่านั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ Can I buy a ticket only on Monday or any day? Can I buy a ticket only on Monday or any day? ตรงนี้นะคะก็คือจะถามว่าตั๋วเนี้ยฉันซื้อได้เฉพาะวันจันทร์หรือเปล่า หรือว่าวันอื่นๆด้วยก็ได้นะคะ ในบางประเทศนะคะเขาก็จะมีการขายตั๋วเฉพาะวัน อาจจะไม่ได้ขายทุกวันอาจสมมติตั๋วบางตั๋วที่มีส่วนลด อาจจะขายเฉพาะเจาะจง อาจจะขายเฉพาะวันจันทร์ อาจจะขายเฉพาะวันศุกร์นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องถามดีๆว่าเอ๊ะสามารถซื้อวันนี้ได้ไหมก็ได้นะคะ และประโยคสุดท้ายค่ะ How does the discount card work? How does the discount card work? อันนี้ก็คือถามเขาตรงๆเลยว่าไอตั๋วส่วนลดเนี่ยใช้ยังไงนะคะ อีกหนึ่งประโยคค่ะเป็น things you might hear นะคะ ก็คือประโยคที่คุณผู้ฟังเนี่ยพอถามคำถามแล้วก็อาจจะได้ฟังกลับมานะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประโยคที่มีkeyword น่าสนใจค่ะ เราอาจจะได้ยินเจ้าหน้าที่ You need to insert the ticket into the machine, or you need to insert the pass into the machine, or you need to insert the ticket card into the machine. อันนี้ก็จะหลากหลายนิดนึง แต่มีความหมายเหมือนกันนะคะ ก็คือ you need to insert insert ก็คือจะต้องใส่เข้าไปนะคะ the ticket, the card or the pass นะคะ ก็คือตั๋วเนี่ยอาจจะมีความหลากหลายในแต่ละประเทศนะคะ บางทีอาจจะเป็นแค่ ticket อาจจะทำด้วยกระดาษ บางที่อาจจะเป็น ticket ที่เป็นการ์ดนะคะ ก็คือเป็นบัตรเสียบเข้าไป หรือว่าอาจจะเป็น pass อาจจะเป็นกระดาษแข็งๆ ก็จะมีความหลากหลายเลย แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็คือเป็นความหมายเดียวกัน แต่เจ้าหน้าที่ก็อาจจะใช้คำพูดแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่keyword ที่สำคัญก็คือคำว่า you need to insert นั่นเองนะคะ ก็คือคุณจำเป็นที่จะต้องใส่บัตรเข้าไปนะ เพื่อที่จะเดินทางได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำที่อาจจะได้ยินจากเจ้าหน้าที่เวลาเขาให้ข้อมูลนั่นเองค่ะ เรามาลองฟังบทสนทนาสั้นๆนะคะ เวลาที่เราเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะกันดูค่ะ Hello, I'd like to get some information about catching the underground, please. Yes, of course. Well, the first thing I'm not sure about is how do I buy a ticket?
Ah, yes. Well, to begin, you should look for a ticket machine. You can find them at the station. Okay. And you can use coins or notes. Any coins or notes. Ah, okay. With coins only 500 yen and 100 yen and 50 and 10 yen. Oh, okay. You can use 1,000 yen notes in every machine. I see. Thank you very much. No problem. You're welcome. จากบทสนทนานี้นะคะก็จะได้ยินเสียงนักท่องเที่ยวหนึ่งคนนะคะก็กล้าๆกลัวๆไม่มั่นใจในข้อมูลเท่าไหร่ ก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่นะคะว่า "I like to get some information about catching the underground, please." ก็คือเขาอยากจะได้ข้อมูลว่าถ้าจะเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินเนี่ยนะคะจะต้องทำยังไง เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า "Yes, of course" นะคะทีนี้เจ้าตัวนะคะก็บอกว่าfirst thing นะคะ I'm not sure about มีหยุดนิดนึง how do I buy the ticket นะคะ ไม่แน่ใจเลยว่าต้องซื้อตั๋วที่ไหนนะคะ เจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่า to begin นะคะ เริ่มด้วยนะคะ you should look for a ticket machine เริ่มต้นด้วยหาก่อนว่าเครื่องขายตั๋วอยู่ที่ไหนนะคะ เบสิกมากหาเครื่องขายตั๋วก่อนนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า you can find them at the station สามารถเดินเข้าไปใน station ได้เลยนะคะ ก็คือในสถานีก็จะเห็นเครื่องขายตั๋วเลยนะคะ เขาก็บอกอ่ะโอเคนะคะ เสร็จแล้วเขาก็ถามต่อแต่ไม่แน่ใจว่า you can use coin or notes แบบใช้เหรียญหรอหรือว่าใช้แบงค์นะคะ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า any coins or notes ก็คือได้ทั้งแบงค์ได้ทั้งเหรียญแล้วแต่เราสะดวกเลยนะคะ ก็คือได้ทั้งสองอย่าง จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็แจ้งเพิ่มเติมนะคะว่าถ้าเหรียญเนี่ยนะคะ with coins only 500 yen, 150 and then 10 yen only ก็คือสามารถใช้เหรียญที่เป็น 500 เยน 100 เยน แล้วก็ 50 แล้วก็ 10 ได้นะคะ แล้วก็เจ้าตัวก็บอกว่า อ๋อ โอเคนะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็แจ้งเพิ่มเติมว่า แต่ว่า you can use 1,000 yen notes ก็คือแต่ถ้าเป็นแบงค์นะคะ แบงค์พันเนี่ย สามารถที่จะใช้ได้ in every machine ก็คือสามารถใช้ได้ทุกเครื่องเลยนะคะ นักท่องเที่ยวก็บอกว่าอ๋อ I see, thank you very much เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า no problem, you're welcome ยินดีนะคะ ไม่มีปัญหายินดีค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ structure คำศัพท์ แล้วก็ประโยคที่ครูหวังว่าคุณผู้ฟังจะสามารถนำไปหยิบใช้กันได้ในชีวิตประจำวันนะคะ แต่ก่อนจากกันในวันนี้ค่ะ เมื่อเราพูดถึง public transport กันแล้วนะคะ เราลองมาแอบดูนิดนึงค่ะ ช่วงนี้น้ำมันแพงใช่ไหมคะคุณผู้ฟังสำคัญเลยค่ะ วันนี้ครูมี 8 benefits of public transportation มาฝากกันค่ะ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกน้ำมันแพงใช่ไหมคะ เราก็หันมาใช้ขนส่งสาธารณะได้ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การใช้ขนส่งสาธารณะเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ มีเว็บไซต์หนึ่งค่ะ เขาบอกว่า การใช้ขนส่งสาธารณะเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นการประหยัดเงินอย่างเดียว แต่ว่ามันมีข้อดีอื่นๆด้วยนะคะ เขาบอกว่านะคะ อย่างแรกเลยก็คือ improves community health นะคะ For decades, urban planners have looked to public transportation to facilitate improvements in community health and well-being. Public transit riders must walk from their front doors to the nearby transit stop and back, which increase physical activity. อันนี้ก็แปลกดีเขาบอกว่า improves community health ก็ทำให้สุขภาพเราดีขึ้น เหตุผลเพราะว่าการที่เราใช้ public transport เนี่ยค่ะ จะไปขึ้นรถทีก็ต้องเดินไปป้ายนั้น ต่อสายใหม่ก็ต้องเดินไปป้ายนี้ มันเป็นการเพิ่ม physical activity นะคะ ก็คือเป็นการทำให้คุณผู้ฟังขยับมากขึ้นนั่นเอง ก็จะยิ่งทำให้ทำไมคะ เลือดไหลเวียนเนาะ ได้ออกกำลังกายบ้างนะคะ ได้ขยับบ้าง ซึ่งจะทำให้สุขภาพดีนั่นเองนะคะ อย่างที่สองค่ะ เขาบอกว่า economic benefits to the community เขาบอกว่านอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่นด้วยยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราจะไปรอรถที่สถานีหนึ่งแต่ก็โอ้กว่ารถจะมาก็อาจจะหิว ก็อาจจะมีการแวะซื้อกาแฟแวะซื้อขนมนะคะ ก็ทำให้ชาวบ้านใน community นั้นๆนะคะ หรือว่าคนแถวนั้นที่เป็นคนท้องถิ่นเนี่ยเขาได้รายได้ไปด้วยนะคะ จากเราก็เป็นการส่งเสริมกันและกันนะคะ ประมาณนี้ ต่อมาค่ะ improve fuel efficiencies นะคะ อย่างที่บอกเลยนะคะ ทำไมคะ ก็ในเรื่องของน้ำมันใช่ไหมคะ ก็เป็นการประหยัดด้วยเนาะ แล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ public transportation reduce air pollution ที่สำคัญ ทำไมคะ เขาบอกว่าทำให้ reduce air pollution ทำให้มลภาวะเนี่ยมันลดลงนะคะ เป็นการลดมลพิษ ถ้าเกิดคนใช้รถส่วนตัวน้อยลง แล้วก็หันมาใช้ public transport ก็ช่วยลดมลพิษได้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ improve road congestion. No one's like to be stuck in the traffic, right? ก็คือว่าเขาบอกว่าทำไมคะ โอ้ ถนนเนี่ยมันก็จะได้ว่างขึ้นดีขึ้นนะคะ ถนนก็จะดีด้วย แล้วก็เขาเรียกอะไรบางทีรถเนี่ยมันเยอะเกินไปใช่ไหมคะทำให้ถนนไม่ดีบางทีก็ถนนเป็นคลื่นบ้างอะไรบ้าง แต่ถ้าคนใช้รถน้อยลงนะคะ ก็นอกจากจะไม่ได้รถติดติดอยู่ในรถเสียเวลากับรถติดแล้วนะคะ ก็ช่วยทำให้ถนนเนี่ยมันดีด้วยนะคะ เขาว่าอย่างนั้นนะคะ improves community mobility นะคะ เขาก็บอกว่านอกจากนี้แล้วก็ยังทำให้นะคะ ผู้คนเนี่ยสามารถที่จะไปถึงที่ที่มันไกลๆได้ สามารถที่จะเข้าเมืองโดยไม่ต้องกังวลว่าแบบรถมันจะติด เช่น บ้านอาจจะอยู่ชานเมืองใช่ไหมคะ แต่ว่าการเข้าถึงเมืองเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นเพราะ public transportation เนี่ยส่วนใหญ่อย่างเช่นรถไฟฟ้านะคะ หรือว่าใต้ดินใดๆ ก็ทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาในเมืองได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ก็จะทำให้การเข้าถึงการเดินทางนะคะของคนเนี่ยหลากหลายมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเขาบอกว่า provides equitable transportation system นะคะอันนี้เป็นยังไงเขาเสริมว่านะคะ one way to expand the workforce and improve a city economy is by giving more people the ability to get the job, and public transport accomplish this. This reduces the challenge of needing to be able to afford a car and gasoline. เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยก็ทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าถ้า public transport มันดี คนก็จะลดรายจ่ายด้วยนะคะทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมีรถก็ได้ แต่ว่าฉันเนี่ยมี public transport ที่ดีใช้ ก็จะทำให้รู้สึกมีความเท่าเทียมกัน ไม่ทำให้คนรู้สึกว่ามีค่านิยมว่าเราจะต้องทำงานแล้วก็ซื้อรถส่วนตัวเท่านั้น แต่ว่าโอ้ไม่เห็นจำเป็นเลย ฉันก็ 20 นาทีมาถึงใจกลางเมืองได้เบาๆนะคะ ก็จะทำให้คนรู้สึกเหมือนมีความเท่าเทียมกันนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องอยากได้อยากมีเสมอไปค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ public transportation improves commuter productivity นอกจากนี้แล้วนะคะ อย่างสุดท้ายเขาบอกว่าคนที่ใช้ public transportation เนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะคะ ก็คือ improve commuter productivity หมายถึงว่าปกติถ้าเราอยู่ในรถเราก็ต้องขับรถอย่างเดียวถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะเสียเวลากับการอยู่บนรถเพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย เพราะว่าตาก็ต้องคอยมองถนนจะแอบหลับก็ไม่ได้ แต่ถ้าคุณขึ้น public transport ทำไมคะ จะอ่านหนังสือจะเล่นโทรศัพท์หรือแม้กระทั่งจะหลับ ก็หลับได้นั่นเองนะคะ ก็ถือเป็น benefit อย่างหนึ่งเนาะที่ถ้าเราขับรถเองเราจะทำไม่ได้ แต่ถ้าเราขึ้นขนส่งสาธารณะเราทำได้ แต่ก็อย่าหลับนานจนเกินไปนะคะ เพราะว่าอาจจะเลยป้ายที่เราจะลงได้ค่ะคุณผู้ฟัง And that's it for today's episode. Thank you for listening to Hello English. ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่ติดตามฟังรายการ Hello English ทุกๆวันศุกร์เวลา 7 โมงครึ่งและฟังซ้ำได้อีกครั้งเวลา 6 โมงเย็นค่ะสำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการฟังซ้ำในทุกๆ episode เลยนะคะ สามารถเข้าไปฟังได้ที่ moeradiothai.net ค่ะ You've been listening to Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษกับครูทรัสณภัทรนันทนรัตน์เมธา รายการที่จะทำให้ทุกคนสนุกไปกับการ